I'm Fund Thank you by กองทุนบัวหลวง
สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับผมเสกสรร โตวิวัฒน์จากกองทุนบัวหลวงใน I'm Fund Thank you กับเรื่องราวต่างๆของกองทุนรวมครับสำหรับวันนี้เรื่องราวที่จะมาพูดคุยกันก็เป็นเรื่องของตลาดการลงทุนนะครับ โดยเฉพาะเรื่องราวของตลาดหุ้นนะครับ ตลาดที่เราคุ้นเคยกันดีเนี่ย ถ้าเราพูดถึงการลงทุนในกองทุนต่างๆ เราก็จะพูดถึงตลาดหุ้นไทย อันนี้แน่นอนแหละคือการลงทุนในประเทศเรานะครับ แต่ถ้าเราเปิดกว้างออกไปมากกว่าการลงทุนในประเทศ เราจะพบว่าการลงทุนในต่างประเทศเนี่ยมีรูปแบบมากมายนะครับ มีความหลากหลาย ความคุ้นเคยหนึ่งในสมัยก่อนก็คือว่าการแบ่งตลาดออกมาเป็นตลาดที่เป็นประเทศต่างๆนะครับ แล้วก็มีตลาดที่พัฒนาแล้วที่เป็นกลุ่มประเทศ แล้วก็ตลาดกำลังพัฒนาหรือว่า emerging market นะครับ develop market หรือตลาดพัฒนาแล้วกับ emerging market เนี่ยเป็นสิ่งที่เราได้ยินอยู่บ่อยๆนะครับ ว่ารูปแบบการลงทุนก็คือว่าถ้าคุณอยากจะลงทุนในตลาดที่มันมีศักยภาพนะครับ มีมาตรฐานคุณก็ไปเลือกdevelop market นะครับ ซึ่งตลาดพวกนี้ประเทศต่างๆ ก็จะเป็นประเทศที่เรียกว่าเป็นกลุ่มพัฒนาแล้วนะครับ เขาเรียกตัวเองว่าเป็นกลุ่มพัฒนาแล้ว ก็อย่างเช่นอเมริกา ยุโรปนะครับ ในเอเชียก็จะมีญี่ปุ่น ฮ่องกง แล้วก็สิงคโปร์ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น emerging market ก็คือประเทศกำลังพัฒนา ประเทศตลาดเกิดใหม่ต่างๆนะครับ ซึ่งจะมีศักยภาพ มีการเติบโตนะครับ มีกำลังเรื่องของฐานเศรษฐกิจที่ยังต่ำอยู่ แล้วก็พร้อมเจริญเติบโตให้โอกาสกับผู้ที่จะเข้ามาลงทุนนะครับ แต่ปัจจุบันตลาด emerging market ในความคิดของผมเองเนี่ยมันต่างจากเดิมไปพอสมควรนะครับ รวมทั้ง develop market เองก็ มีความใกล้เคียงกันกับ emerging market มากนะครับ ศักยภาพของประเทศใน emerging market หลายๆประเทศเนี่ยก็เป็นอะไรที่เราไม่รู้สึกว่ามันแตกต่าง หรือว่ามันมีความน่ากังวลเหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศใหญ่ๆ อย่างที่เรารู้จักกันดีนะครับ จีนอย่างนี้ อินเดียอย่างนี้ หรือว่ากลุ่มประเทศอย่างเกาหลีใต้นะครับ พวกนี้ก็เป็น emerging market หมดเลย แต่ในนั้นเนี่ยก็มีศักยภาพการเติบโตที่ดี ส่วนหนึ่งอาจจะมาจากเรื่องของการลงทุนเนี่ย คนมองข้ามเรื่องเขตแดนประเทศไปเยอะนะครับ แล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องของธีมการลงทุนหรือคอนเซปต์หรือ story ต่างๆ มากขึ้นนะครับ เรื่องราวต่างๆที่เราสามารถค้นหาได้ทางอินเทอร์เน็ต หรือว่าทางกูรูต่างๆ ที่มันมีการไลฟ์ในรายการต่างๆ ให้เราดูเนี่ย เราทำให้เราได้เรียนรู้และเราก็เข้าใจและเราก็เห็นโอกาสต่างๆ มากขึ้น เพราะฉะนั้นเส้นแบ่งของ emerging market กับ develop market เนี่ย ส่วนตัวผมว่ามันน้อยลงในแง่ของการตัดสินใจลงทุนนะครับ ว่าเราอยากจะลงเพราะมันเป็น emerging อยากจะลงเพราะมันเป็น develop อันนี้น้อยลงละ แต่โอกาสของการลงทุนใน emerging market โอกาสการเติบโตที่มันยังมีอยู่สูงนะครับ ก็ยังเป็นสิ่งที่น่าสนใจ ในขณะเดียวกัน develop market เองก็มีความเป็นมาตรฐาน มีเรียกว่าการเปิดเผยข้อมูลที่เยอะนะครับ แล้วก็มีความเรียกว่าเรื่องของธรรมาภิบาลต่างๆเนี่ยก็อยู่ในส่วนที่เป็น develop market ก็ยังเป็นจุดเด่นอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนที่เราใช้พิจารณาในการลงทุนประกอบได้นะครับ เพราะว่า develop market เองก็ไม่ใช่ว่าไม่น่าสนใจ หลายๆประเทศน่าสนใจครับ อย่างเช่นอเมริกา ซึ่งก็มีลักษณะเฉพาะความโดดเด่นของเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ การบริโภคจำนวนมากของประชาชนในอเมริกานะครับ จำนวนการจับจ่ายใช้สอยของคนอเมริกาที่มีมากถึงประมาณกว่าสัก 70% ได้มั้งของ GDP เขาอย่างเงี้ยก็จะเป็นส่วนที่เห็นว่ากำลังซื้อเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่มีความสำคัญแต่ว่ามันไม่ได้ขึ้นกับความเป็น develop market แล้วมันเป็นการขึ้นกับลักษณะหรือว่า ความแตกต่างหรือความโดดเด่นเฉพาะตัวของแต่ละประเทศแต่ละพื้นที่นะครับทีนี้นอกจาก develop market กับ emerging market แล้วเนี่ยจริงๆในโลกเรามันยังมีตลาดกลุ่มอื่นที่มีการจัดแบ่งอยู่นะครับ ในแง่ของตลาดกลุ่มอื่นอีก2กลุ่มอันแรกที่อยากพูดถึงคือตลาดที่ถูกจับตามองมากครับมันเป็นตลาดหุ้นใหม่ แล้วก็เต็มไปด้วยโอกาสนะครับอันนี้อาจจะเป็นมุมมองที่บอกว่ามันคือ emerging market ในความคิดของนักลงทุนเมื่อหลายปีก่อนเมื่อเป็น10กว่าปีก่อนก็ได้นะครับตลาดพวกนี้มีความโดดเด่นแล้วก็ พร้อมที่จะเจริญเติบโตมากนะครับนั่นก็คือเราเรียกกันว่ากลุ่มนี้คือ frontier market หรือว่าตลาดหุ้นชายขอบนะครับก็กลุ่มนี้เนี่ยเป็นประเทศที่พร้อมที่จะเติบโตแล้วก็มีศักยภาพสูงในอนาคต เส้นแบ่งของ frontier market กับ emerging market เนี่ยมันก็คือเรื่องของระบบต่างๆเรื่องของข้อมูลเรื่องเศรษฐกิจที่ยังไม่เติบโตมากนักนะครับรายได้ของประชากรต่อหัวที่ยังต่ำอยู่นะครับสัดส่วนชนชั้นกลางที่ยังน้อยแล้วก็เราเห็นโอกาสว่าถ้าสมมุติว่าเศรษฐกิจมันดีขึ้นคนมีเงินมากขึ้นการจับจ่ายใช้สอยเพื่อ up level ของเขาเนี่ยมันก็จะมีมากขึ้น มันเป็นภาพคล้ายๆกับ emerging market เมื่อสัก10กว่าปีก่อนแบบนั้นเป็นต้นนะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับนะครับว่า frontier market เองเนี่ยก็มีตลาดที่หลากหลายมีรูปแบบที่เรียกว่าต้องดูให้ดีนะครับเนื่องจากการลงทุนก็จะมีโอกาสที่มีความเสี่ยงมากขึ้นเพราะว่าตลาดหุ้นมีความผันผวนนะครับแล้วก็ตลาดยังเป็นตลาดเล็กประเด็นเรื่องสภาพคล่องก็เป็นประเด็นสำคัญนะครับอันนี้คือตลาดกลุ่มที่3 Develop Market แล้ว Emerging Market แล้วนะครับ Frontier Market แล้วแล้วก็กลุ่มสุดท้ายเลยครับเป็นกลุ่มที่แบบยังใหม่มากๆนะครับยังเรียกว่าเป็นกลุ่มที่แบบเพิ่งเกิดขึ้นสดๆเลยหรือว่ากลุ่มที่เกิดขึ้นแล้วยังต่อแตะต่อแตะเลยนะครับเราเรียกกันว่าตรงนี้เป็น Stand Alone Market นะครับ Stand Alone Market ก็อย่างเช่นจาไมกาปานามาเลบานอนหรือว่าปาเลสไตน์พวกเนี้ยนะครับรวมทั้งเรากับกัมพูชาเองในเพื่อนบ้านเราเองผมก็มองว่ากลุ่มเนี้ย สองประเทศนี้ก็อยู่ในกลุ่มของ Stand Alone Market เช่นเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่า มันยังไม่ใหญ่พอที่จะถูกจับตาแล้วก็ถูกจัดกลุ่มเข้ามาเป็นตลาดสำหรับการลงทุนที่อยู่ใน Stand Alone Market แต่ว่ามันก็คือคุณลักษณะของตลาดมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับนี่คือ Stand Alone Market ทีนี้ตลาดหุ้นที่อยากจะพูดถึงวันนี้นะครับลงรายละเอียดมากหน่อยมันคือตลาดที่เป็นโอกาสของการลงทุนสามารถเข้าไปลงทุนได้นะครับแล้วก็ นักลงทุนจำนวนมากเนี่ยก็จับตาในกลุ่มนี้เยอะนะครับสำหรับคนที่พร้อมที่จะเสี่ยงแล้วก็รู้สึกว่า เงินจำนวนนี้สามารถลงทุนได้รับความผันผวนได้อย่าลืมนะครับ Frontier Market มีความผันผวนสูง Frontier Market เนี่ยเป็นตลาดที่เพิ่งพัฒนานะครับย้ำว่าเป็นตลาดที่กำลังเริ่มนะครับแล้วก็รอคอยโอกาสการก้าวเป็นตลาดเกิดใหม่ในอนาคตนะครับการที่ได้รับการยอมรับว่าจากตัวเองที่พัฒนาจาก Frontier Market เข้าเป็น Emerging Market นั่นก็คือ การที่ตลาดหุ้นของประเทศนั้นบริษัทต่างๆหรือว่าเศรษฐกิจของประเทศนั้นเนี่ยถูกยอมรับจากนักลงทุนทั่วโลกแล้วว่าคุณมีศักยภาพพอที่จะโตนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญเพราะฉะนั้นเส้นแบ่งระหว่าง emerging market กับ frontier market ตรงนี้ถือว่าผมถือว่ายังมีลักษณะของนัยยะความสำคัญอยู่นะครับ ตลาดกลุ่มนี้ยังมีขนาดเล็กครับเวลาเราพูดถึงตลาดกลุ่มนี้เนี่ยเราก็จะพูดถึงภาพรวมของประเทศมากกว่าที่จะพูดเป็นบริษัทรายบริษัทที่มีความโดดเด่นอันนั้นจะน้อยมากนะครับ ไม่เหมือนกับอย่าง emerging market ที่เราบอกว่ามันมีเส้นแบ่งกับ developed market แต่หุ้นหลายๆตัวใน emerging market เนี่ยเป็นบริษัทที่เป็นอย่างเกาหลีใต้ก็จะมีบริษัทที่โดดเด่นมากแล้วก็ strong มากในเรื่องของ semiconductor อย่างเงี้ยหรือว่าจีนเองก็จะมีหุ้นหลายๆตัวที่แบบเป็นพี่บิ๊กพี่เบิ้มอย่างเงี้ยครับมันจะมีความโดดเด่นของหุ้นแล้วก็เราอาจจะพูดถึงในแง่ของ หุ้นรายตัวมากกว่าในแง่ของประเทศเกาหลีใต้ก็ได้อย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าเราสนใจพวก semiconductor เราไม่ได้สนใจตลาดเกาหลีใต้อย่างนี้เป็นต้นแต่ถ้าเป็น frontier market เนี่ยรูปแบบของตลาดจะไม่มีการพูดถึงรายบริษัทมากนักนะครับคือเวลาเข้าไปเนี่ยมันก็มีการเลือกเป็นรายบริษัทก็จริงแต่เวลาเราพูดถึงความกว้างหรือความโดดเด่นเนี่ยเราจะพูดถึงแล้วเราจะให้น้ำหนักไปที่ลักษณะของเศรษฐกิจประเทศนั้นๆนะครับจากข้อมูลของ IMF นะครับเราจะพบว่าตลาดหุ้นชายขอบเนี่ยมีสัดส่วนประมาณ 3.5% ของ GDP โลกแต่ว่าสัดส่วนของตลาดหุ้นเนี่ยนะครับของตลาดหุ้นชายขอบยังเป็นเพียงแค่ 0.6% ในตลาดทุนโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสของการเติบโตนะครับพูดง่ายๆคือตลาดหุ้นที่เราบอกว่ามันเป็นสิ่งที่สะท้อนศักยภาพของเศรษฐกิจของประเทศนั้นๆเนี่ยมันยังน้อยกว่าตัวเลขของเศรษฐกิจจริงๆที่มันมีเพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสของการเติบโตนะครับนอกจากนั้นผลตอบแทนย้อนหลังนะครับถ้าเราดูผลตอบแทน5ปีของตลาดหุ้นชายขอบเราจะพบว่าสูงกว่าตลาดเกิดใหม่จากข้อมูลของดัชนี MSCI นะครับเพราะว่า MSCI Frontier หรือว่าเป็นดัชนีรวมของตลาดหุ้นชายขอบที่เขาจัดกลุ่มเข้ามาเนี่ยโตเฉลี่ยประมาณ 13.5% ต่อปี ในขณะที่ MSCI ของ Emerging Market โตอยู่ที่ประมาณ 10.5% ต่อปี อันนี้จึงเป็นโอกาสของการเติบโตนะครับโดยความจำเป็นก็คือว่า อันนี้เนี่ยเราต้องดูเป็นรายประเทศด้วยนะครับเพราะว่าตลาดหุ้นชายขอบเนี่ยมีลักษณะของความโดดเด่นและความพร้อมที่ไม่เท่ากันนะครับประเทศไหนที่พร้อมกว่าก็จะถูกจับตามากกว่าตลาดหุ้นชายขอบที่ใหญ่ที่สุดนะครับแล้วก็ถูกจับตามากที่สุดก็คือเพื่อนบ้านของเราอย่างเวียดนามนั่นเองครับเราได้ยินเรื่องของการลงทุนในเวียดนามเยอะนะครับเราแบบเฮ้ยเราสนใจเราอยากลงทุนเวียดนามเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เพราะจะโตมาแข่งกับไทย แต่เวียดนามเนี่ยยังถูกจัดกลุ่มอยู่ในกลุ่มตลาดหุ้นชายขอบนะครับเพราะว่าประเด็นต่างๆของเวียดนามเองก็ยังมีเรื่องราวที่ เป็นความเสี่ยงให้นักลงทุนจะต้องจับตานะครับในภาพรวมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพคล่องของตลาดการเปิดเผยข้อมูลต่างๆนะครับแล้วก็จำนวนหุ้นที่เหมาะกับการลงทุนอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องพิจารณาและต้องคิดเยอะแต่ศักยภาพการเติบโตของเศรษฐกิจเวียดนามนะครับที่ World Bank คาดการณ์ว่าปีนี้เขาจะโตอยู่ที่ 4.8% นะครับแม้ว่าจะยังมีความเสี่ยงขาลงอยู่นะครับแต่ว่าพื้นฐานเศรษฐกิจเวียดนามก็ยังดีแล้วก็คาดว่าในปี 2022 เนี่ยก็อาจจะโตได้ถึง 6.5-7% ทำให้เศรษฐกิจกลับมาเท่ากับระดับก่อนโควิดได้ซึ่งอันนี้เนี่ยว่าถือเป็นจุดเด่นที่สุดของเวียดนามนะครับแล้วก็เป็นที่จับตามีเม็ดเงินหรือว่า การลงทุนโดยตรงนะครับ Foreign Direct Investment เข้าสู่เวียดนามเยอะมากในช่วงที่ผ่านมานะครับ เวียดนามเนี่ยมีขนาดใหญ่ที่สุดใน Frontier Market แล้วก็มีสัดส่วนอยู่ใน ดัชนีโดยรวมเนี่ยอยู่ประมาณ 30% ขณะที่อันดับ 2 อย่างโมร็อกโกเนี่ยอยู่แค่ 11% แล้วก็อันดับ 3 คือไอซ์แลนด์นะครับไอซ์แลนด์เนี่ยมีไม่ถึง 10% อันนี้ก็ทำเราจะเห็นความใหญ่โตแล้วก็ความโดดเด่นของเวียดนามในฐานะที่เป็น Frontier Market อย่างชัดเจนนะครับ ขณะที่มูลค่าตลาดหุ้นของเวียดนามเองก็เติบโตต่อเนื่องนะครับ valuation ของหุ้นเวียดนามอยู่ในระดับที่น่าสนใจ หุ้นขนาดใหญ่มี PE อยู่ที่ประมาณ 13.2 เท่านะครับดัชนี VN Index ของเวียดนามเนี่ย PE อยู่ที่ 14.7 เท่า ในขณะที่ตลาดหุ้นไทยเองนะครับ PE อยู่ในที่ผ่านมาก็อยู่ประมาณ 18 เท่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า PE ซึ่งเป็นตัวบอก valuation ว่ามันระดับราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ยมันน่าสนใจมากไหมโดยเปรียบเทียบเนี่ยเวียดนามจึงเป็นตัวที่น่าสนใจ แล้วก็เหมาะแก่การจัดสรรพอร์ตไปลงทุน ย้ำว่าจัดสรรพอร์ตไปลงทุนนะครับ เนื่องจากว่าเวียดนามเองยังมีความเสี่ยงในหลาย ๆ ด้านที่สูงกว่า emerging market ทั่ว ๆ ไป รวมทั้งไทยก็เป็นหนึ่งใน emerging market ด้วย เพราะฉะนั้นการลงทุนเวียดนามเป็นโอกาสที่น่าสนใจครับ เพียงแต่นักลงทุนจะต้องจัดสรรแล้วก็แบ่งเงินดีๆ แล้วก็เข้าใจว่าการลงทุนในเวียดนามนั้น เป็นการลงทุนที่เสี่ยงมากกว่าการลงทุนใน emerging market ต่างๆ ครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของตลาดหุ้นต่างๆ ทั่วโลกนะครับ รวมถึงความน่าสนใจของ Frontier Market แล้วก็ตลาดหุ้นเวียดนามครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ